สีดำมีริ้วรอยรอบคันเลยนะฮะตรงนี้ตัวเปิดด้านหลังเนี่ยจะหายไปนะครับประวัติการเข้าศูนย์นะเห็นไหมวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบนะครับปีหกแปดก็คือเข้าปีที่แล้วนะฮะนี่อ้อปีนี้ดิ พวกนี้เป็นของยนตกิจนำเข้ามานะครับ ตามรถบ้านพลอยขวัญครับวันนี้มีลูกค้ามาขายรถอีกแล้วนะฮะเป็นเจ้า Kia grandcanival นะครับ สองจุดสอง ดีเซลล้วนนะครับปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว อี เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะได้ซื้อหรือเปล่าสำหรับคันนี้นะฮะอ่าโอเคนี่นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่มาดูที่ฝากระโปรงนะนี่เห็นไหมดิบๆเลยอ่ะเดิมนะครับไล่มานะครับปึ๊บ เม็ดอาร์คเดิมๆหัวกรนะครับไม่ใหม่ นะเก่าๆนะครับฝากระโปรงอ่าโอเค เห็นไหมมาหลังจากนั้นเรามาดูต่อครับนี่นะริ้วรอยมีนะริ้วรอยมีนะนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับแกะดูนะครับนี่นะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่นะเห็นไหมแผ่นเพจนะครับ ยังไม่เคยแกะสติกเกอร์เราก็ต้องดูอีกนะครับว่ารถมีอะไรบ้างนี่นี่อะไรคู่มือนะครับคู่มือนะครับคู่มือการใช้รถนะใบรับประกันนะครับหรือว่าประวัติการเข้าศูนย์นะเห็นไหมล่าสุดเข้าที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบนะครับปีหกแปดก็คือเข้าปีที่แล้วนะฮะนี่ปีหกแปดเออปีนี้ดิเพิ่งจะเข้ามาเลยนะต่อคันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเป็นเบาะสิบเอ็ดที่นั่งนะครับอันนี้คือเบาะเนี่ยเดิมนะครับแต่ดูสกปรกนะแต่ต้องบอกว่าพวกนี้ขัดออกครับสติ๊กเกอร์รองยางพวกนี้เป็นของยนตกิจนำเข้ามานะครับแต่ถามว่าดีไหมก็ดีครับเพราะว่าอะไรรถภูมิประเทศเป็นที่ดิบชื้นเพราะฉะนั้นรถเขาจะต้องสมรรถนะดีด้านหลังนะครับไม่มีแกะด้านหลังไม่มีแกะนะครับตรงนี้ตัวเปิดด้านหลังเนี่ยจะหายไปนะครับต้องไปทำนี่เราต้องซื้อมาใหม่ครับด้านหลังอันนี้คือเบาะ แถวที่สี่นะครับอยู่ด้านนี้ นะครับอุปกรณ์นะครับมีครบนะนี่ถือว่ารถสมบูรณ์ประตูหลังปิดไฟฟ้าด้วยสีดำมีริ้วรอยรอบคันเลยนะฮะหนึ่งเลยนะครับเบาะต้องไม่แตกไม่ลายไม่ฉีกไม่ขาดบิวได้หมดหลังจากนั้นผมก็จะดูอะไรต่อครับระบบไฟฟ้าทำงานครบไหมมาดูนะครับไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ นะครับเพิ่งเข้าสู่ล่าสุดก็คือเดือนสิบที่ผ่านมานี้นะวันที่สิบเจ็ดอาจจะวิ่งเยอะแต่ก็เรื่องปกติสำหรับรถตู้นะครับตัวนี้เป็นตีเป็นรถตู้นะระยอสองนะครับได้ซื้อแน่นะครับแต่อยู่ที่ว่าจะจบราคาเท่าไหร่แค่นั้นเองแต่ซื้อแน่นอน